안녕하세요 สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมีไวยากรณ์มาแนะนำนะคะ ต่อจากของคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ไวยากรณ์ต่อไปที่เราจะไปดูกันนะคะ ลองไปดูซิว่ามันคืออะไรกันนะคะ โอเค เรามาดูกันได้เลยนะคะ ตัวที่ 65 ค่ะ ไวยากรณ์ตัวที่ 65 นะคะ เป็นไวยากรณ์으 리을 것이다นะคะ 으 리을 것이다ซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ จะมีความหมายว่าจะจุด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 ค่ะ จะจุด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 นะคะ หรือว่าคงจะจุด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 ค่ะ มีความหมายว่าจะหรือว่าคงจะจุดจุดจุดนะคะ โดยใช้อือริอือกอชิดานะคะ ตามหลังคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์เท่านั้นนะคะคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์เท่านั้นค่ะ แบบนี้ ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันคืออือใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูว่าคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์นะคะ หลังจากที่เราตัดดาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีตัวสะกดหรือว่าไม่มีตัวสะกดค่ะ ถ้าเกิดว่าตัดดาเสร็จแล้วนะคะ ตัดดาเสร็จแล้วนะ ถ้าไม่มีตัวสะกดค่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีตัวสะกดใช้รีอึลกอชีดาเลยค่ะ ไม่มีตัวสะกดใช้รีอึลกอชีดานะคะ หรือว่าตัวสะกดที่เป็นตัวรีอึลก็ใช้รีอึลกอชีดาเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราตัดดาแล้วมีตัวสะกดค่ะ ถ้าเกิดในกรณีที่มันมีตัวสะกดเนี่ย ให้เราใส่คำว่าอือให้ก่อนนะคะ แล้วก็เอารีอึนมาใส่เป็นตัวสะกดให้ค่ะ แล้วก็เติมด้วยคำว่ากอชีดาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยอือรีอือกอชีดาตรงนี้จะมีความหมายว่าจะหรือว่าคงจะจุดๆนะคะ วิธีการใช้ก็คือตัดดาเสร็จแล้วไม่มีตัวสะกดใส่รีอือกอชีดา ถ้าเกิดมีตัวสะกดนะคะ ใช้อือกอชีดานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มาดูตรงนี้เลยนะคะ ข้อสังเกตหนึ่งก็คือ เมื่อเราใช้อือรีอือกอชีดาใช่ไหมคะกอชีดาตัวนี้ในประโยคนะคะ จะมีการผันค่ะ จะมีการผันรูปของรีอือกอชีดาตัวนี้ด้วย ในการจบท้ายประโยคนะคะ ในการจบท้ายประโยคเนาะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราจะให้เป็นอยู่ในรูปของสุภาพทั่วไปใช่ไหมคะ สุภาพทั่วไปหรือว่าสุภาพทางการเนี่ยจะผันได้ดังนี้ก็คือ 1. สุภาพทางการนะคะ ใส่리을 것이다บวกกับนะคะ พีอึบ หรือว่าซึมนีดาค่ะแบบนี้ ก็จะกลายเป็น리을 것이다ตรงนี้เป็น리을 검 입니다ค่ะ 리을 검입니다นะคะ ตัดดาทิ้งนะคะ ตัดดาตรงนี้ทิ้งเนาะ e ตัวนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอา p อึมาใส่เป็นตัวสะกดให้นะคะ แล้วก็กลายเป็น리을 것입니다ไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่อยากให้มันเป็นรูปสุภาพแล้วก็ทั่วไปนะคะ리을 것이다ตัวนี้บวกกับ r o yo ค่ะ r o u นะคะ พอเราผันพอเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปของ리을 거예요ค่ะ แบบนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อสังเกตที่ลงท้ายจบประโยคของ리을 것이다นะคะ มีตัวสะกดใส่을 것이다ถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดเราก็ใส่แค่리을 것이다ไปให้เลยนะคะ จะมีความหมายว่าจะหรือว่าคงจะนะคะ ใช้ในของคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์เท่านั้นนะคะ แต่เนี่ยลองมาดูตัวอย่างสิ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ เช่นถ้าเกิดเราจะบอกว่าจะไป คำว่าไปก็คือคำว่าคาดาค่ะ คาดานะคะ แต่เราจะบอกว่าเราจะไปนะคะ จะไปเนาะ ก็จะแปลงร่างเป็นตัดดาทิ้งเลยนะคะ ก็จะเป็นคา คาตัวนี้ไม่มีตัวสะกดค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นไคแบบนี้ พอไคเสร็จแล้วเราก็จะให้มันอยู่ในรูปทั่วไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นไคโกชินะ ไคโก ไคโกเยโยนะคะ ไคโกเยโยนะ แบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดชีโอดนะคะ ตัวนี้นะ เวลาผ่านเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้คาดาก็เป็นไคโกเยโยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราจะบอกว่าจะซื้อให้มันอยู่ในรูปทางการนะคะ ก็ตัดดาทิ้งเหลือคำว่าซาเหมือนกันนะคะ ตัดไปเลย แต่เนี่ยก็เลยกลายเป็นไคกอม ไคกอนชิมดานะคะ แบบนี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคแต่เนี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นการผันนะคะ ตัดดาทิ้งนะคะ มีตัวสะกดกับไม่มีตัวสะกดนะแต่เนี้ยเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างตรงนี้กันเลยค่ะ ตัวอย่างของข้อที่1นะคะ ตัวอย่างของข้อที่1เนี่ยบอกว่า 도색 작업이 언제 끝날까요? 3시까지는 끝날 거예요 นะคะเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า 도색 작업 นะคะ 도색 ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับงานสีค่ะ งานสีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นทาสีไปเลยนะคะ งานทาสีค่ะ งานทาสีเนี่ยเขาบอกว่า 언제 ก็คือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ทำไม คำว่า 끝 나다 ตัวนี้แปลว่าเสร็จค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า 리을까요 จะ เป็นการถามความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่า งานทาสีจะเสร็จเมื่อไหร่ค่ะ งานทาสีจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยนาก็เลยบอกว่า 세 시까지는 เซชีก็คือ3โมงนะคะ กาจีตัวนี้แปลว่าถึงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการชี้ประธานนะคะ ประธานก็คือถึง3โมงนะคะ 끝날 거예요 นะคะ 끝 나นะคะ 끝나다ตัวนี้ตัดดาทิ้งนะคะ พอตัดดาทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวสะกดนะ นั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นไค พอไคเสร็จแล้วอันนี้จะผ่านให้มันอยู่ในรูปของทั่วไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นไคกอยโย ไคกอยโยนะคะ ตัวซันชิโอจะตัวชิโอจะหายไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่นั้นเนี่ยก็คือจะเสร็จตอน จะเสร็จภายในบ่ายสามอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะเสร็จภายใน3โมงหรือว่าถึง3โมงเนี่ยจะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอะไรอีก หรือว่าคงจะเสร็จตอนบ่ายสามโมงก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนข้อที่2นะคะ บอกว่า 줄자가 어디 있어요? 줄자 ตัวนี้นะคะ แปลว่าตลับเมตรค่ะ นะ ตลับเมตรนะคะ กาก็คือชี้ประธาน อดีก็คือที่ไหน ที่ไหนทำไม 있어요 ก็คือมีหรือว่าอยู่ค่ะ คำว่า 있어요 ตัวนี้นะคะ แปลว่าสองแปลว่ามีหรือว่าอยู่ก็ได้นะ แต่เนี่ยเขาบอกว่า 줄자가 어디 있어요? 줄자가 어디 있어요? ก็คือตลับเมตรอยู่ที่ไหนค่ะ ตลับเมตรเนี่ยอยู่ที่ไหนหรอ นางก็เลยบอกว่า 작업대 위에 있을 거예요. 작업대 ตัวนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงาน 위 ก็คือข้างบนค่ะ 있을 있 ตัวนี้นะคะแปลว่ามีหรือว่าอยู่นะ แล้วก็ 있 ตัวนี้มาจากคำว่า 있다 นะคะ 있다 있다 นะคะตัวนี้แล้วเนี่ยพอตัดดาทิ้งเสร็จแล้วเนี่ยคำว่า 있 ตัวนี้มีตัวสะกดค่ะก็เลยใช้ 을 거예요 ใช้ 을 거예요 ประมาณนี้แล้วเนี่ยคาถามว่าตลับเมตรอยู่ที่ไหน นาก็เลยบอกว่าอยู่คงจะอยู่บนโต๊ะทำงานค่ะหรือว่าจะอยู่บนโต๊ะทำงานนะตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะแต่เนี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นการบอกว่าจะจุดๆอยู่ตรงไหนหรือว่าจะจุดๆคงจะเสร็จอะไรจะทำจะไปอะไรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคแล้วเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นในรูปของไวยากรณ์으 리을 것이다ค่ะถ้าเกิดว่าสุภาพก็เป็นถ้าเกิดว่าสุภาพทางการก็จะเป็น것입니다 것입니다นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปทั่วไปก็คือเป็น거예요นะคะ거예요เนาะโอเคดังนั้นเนี่ยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะคะตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมกลับไปใช้ดูนะคะเอาคำศัพท์ที่มันง่ายๆเนี่ยแหละค่ะที่เราเจอบ่อยๆเนาะลองผันดูนะคะลองฝึกใช้ไวยากรณ์ดูนะคะถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราจำได้ด้วยนะคะโอเคดังนั้นเนี่ยสำคัญเลยก็คือเราจะต้องแยกคำศัพท์ให้ได้ในตอนที่เราทำข้อสอบนะคะตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวนี้ตัวที่65นี้ก็จะเป็น리을 것이다ค่ะแปลว่าจะหรือว่าคงจะแต่เนี้ยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแล้วก็เราไปดูต่อกันที่66ค่ะดูต่อกันที่ตัวที่66นะคะตัว66นี้นะคะจะเป็นของ으 니은 적이 있다กับ으 니은 적이 없다นะคะ있다กับ 없다เนาะแต่เนี้ยลองมาดูนะคะว่าไวยากรณ์ตัวนี้จะมีความหมายว่ายังไงเนาะก็คือไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าถ้าเป็น으 니은 적 있다ก็คือเคย จุดๆแต่ถ้าเป็น으 니은 적이 없다ก็คือไม่เคยค่ะไม่เคยจุดๆๆคำนี้ไวยากรณ์으 니은 적이 있다ตัวนี้นะคะจะใช้เพื่อบอกประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ของใครก็คือประสบการณ์ของประธานอีกทีหนึ่งนะคะว่าประธานในประโยคนี้เนี่ยเคยกระทำมาหรือเปล่าหรือว่าไม่เคยกระทำมาก่อนนะโดยมีรูปแบบการใช้ดังนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ซึ่งจะใช้กับคำกริยานะคะ จะใช้กับคำกริยาเนาะ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือตักดาเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า นะคะ ไวยากรณ์ตัวไหนคำศัพท์คำไหนที่มันไม่มีตัวสะกดค่ะ ตัวไหนที่มันไม่มีตัวสะกดนะคะ ใช้ 니은 적이 있다ก็คือเคยนะคะ แต่ว่า ข้อสังเกตหนึ่งอย่างก็คือเราจะลงท้ายด้วยคำว่าตามได้นะคะ แต่เนี่ยถ้าเกิดมีการผันจบประโยคนะคะ ก็ให้เป็น있어요ในรูปของทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็น있습니다ในรูปของทางการค่ะ แบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะแปลว่าเคย แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเราแบบประธานเนี่ยไม่เคยกระทำมาก่อนนะคะ ก็เป็นโครงสร้างเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้ แต่เปลี่ยนจากคำว่า있다เนี่ยเป็น없다ค่ะ ซึ่ง없다ตัวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะลงท้ายด้วยคำว่า없다ได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นเราจะต้องผันให้มันอยู่ในรูปทั่วไป หรือว่าอยู่ในรูปของทางการค่ะ ก็คือเป็น없습니다แบบนี้ 없습니다นะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ในกรณีที่มี ตัว สะกดค่ะ ในกรณีที่มีตัวสะกดนะคะ ก็ใช้ ใส่อือให้ก่อนค่ะ แล้วก็เอานีอึนมาใส่ข้างล่างนะคะ เป็น적이 있다 있어요ได้เลยนะคะ ก็คือเคยกระทำมาก่อน หรือว่า은 적이 없습니다ก็คือไม่เคยกระทำมาก่อนค่ะ ก็เป็น없어요แบบนี้ แต่เนี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบการใช้ไวยากรณ์ตัวนี้ค่ะ ไม่มีตัวสะกดหลังจากที่ตัดดาเสร็จแล้ว ใส่นีอื่นตัวนี้นะคะ เป็นตัวสะกดให้กับคำศัพท์นะคะ แล้วก็ถ้าเคยก็บอกว่านีอื่น적이 있어요ถ้าไม่เคยก็นีอื่น적이 없어요นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรมีตัวสะกดก็ใส่은 적이 있어요แต่ถ้าไม่เคยก็은 적이 없어요เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบการใช้แบบนี้ ใช้กับคำกริยาเท่านั้นนะคะ คำกริยาเท่านั้น แต่เนี้ยเดี๋ยวลองไปดูรูปประโยคกันนะคะ รูปประโยคนะว่าตัวอย่างในการใช้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะมาดูข้อที่1เลยนะคะ ข้อที่1ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า 리한 씨, 이 선반 기계를 사용할 수 있어요?
네 전에 사용한 적이 있어요. 네, 전에 사용한 적이 있어요 นะคะ ทีนี้เรามาดูซิเขาบอกว่าลีฮันชีลีฮันชีเมื่อไหร่ก็ตามเจอคำว่าชีนะคะ แปลว่าคุณนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นการบอกว่าคุณลีฮันนะคะ คุณลีฮันอย่างนี้ค่ะ เป็นการเรียกชื่อก่อนนะคะ อีตัวนี้เป็นการบอกว่านี่นะนี่ใช่ไหมคะ นี่คืออะไร นี่คือซองบันคีเกซองบันคีเกตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องกลึงค่ะ แบบนี้เครื่องกลึงนะคะ ก็คือเป็นเครื่องที่ทำเกี่ยวกับเหล็กอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยคีเกถ้าเกิดว่าอยู่ตัวคนเดียวนะคะคำว่าคีเกตัวนี้นะคะ จะแปลว่าเครื่องจักรค่ะ เครื่องจักรนะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอีซองบันคีเกก็คือเครื่องกลึงเครื่องนี้นะคะซายงฮาดานะคะ ตัวนี้มาจากคำว่าซายงฮาดาซายงฮาดาตัวนี้นะคะ แปลว่าใช้ค่ะ แปลว่าใช้ดังนั้นเนี่ยคำศัพท์ตัวนี้นะคะซายงฮาดาตัวนี้มันก็จะไปซ้ำกับคำว่าซึดะที่แปลว่าใช้เหมือนกันที่เป็นคำศัพท์ที่แบบพื้นฐานเบสิกเลยนะคะ ทีนี้พอตัดดาทิ้งเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไวยากรณ์리을 수 있어요 리을 수 있어요นะคะ ไวยากรณ์นี้จะมีความหมายว่าสามารถค่ะ สามารถดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลีฮันชีคุณลีฮันนะคะ이 선반 기계를 사용할 수 있어요สามารถที่จะใช้เครื่องจักรเครื่องนี้ได้ไหม ก็คือเอ้ยลีฮัน เธอเนี่ยสามารถที่จะใช้เครื่องกลึงเครื่องนี้ได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยลีฮันก็เลยตอบไปว่าไงคะเน่ครับนะคะชอนเน่ชอนเน่ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะนะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นอะไรที่มันผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยซายงคำว่าซายงใช่ไหมคะ แปลว่าใช้ใช่ไหม ตัดดาทิ้ง ไม่มีตัวสะกด ก็เลยเอานีอื่นมาเติมไปได้เลยค่ะ เป็นซายงฮัน적이 있어요ซายงฮัน적이 있어요ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้มาก่อนแล้วนะเคยใช้มาก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็ใส่นีอึน적이 있어요ไปเลยเนาะส่วนต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ บอกว่าทุอันชี 투안 씨는 이 작업복 처음 입어보지요? 아니요. 전에 입은 적이 있어요. นะคะ ทูอันชีเจอคำว่าชีเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นคุณนะคะ คุณอะไร คุณทูอันนะคะ แล้วก็มีการชี้ประธานให้ด้วย ซึ่งเรากำลังพูดถึงคุณทูอันนะคะ ไม่ได้มีการเรียกชื่อนะคะ แต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่าคุณทูอันเนี่ย อีชากอบบกนะคะอีตัวนี้ก็แปลว่านี้เหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ส่วนชากอบตัวนี้แปลว่างานนะคะ บกก็คือเป็นชุด เป็นเสื้อผ้าเนาะ แต่เนี่ยพอมาอยู่รวมกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นชุดทำงาน ชุดทำงานทำไม ชุดทำงานเนี่ยช่ออื่มครั้งแรกค่ะ อีบอ อีบอตัวนี้มาจากคำว่าอิตานะคะ อิตาตัวนี้แปลว่าใส่ค่ะ แปลว่าใส่ ตัดดาทิ้งนะคะ มีการใช้ไวยากรณ์ r o โพดานะคะ ซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าลองค่ะ ลองนะคะ หรือบางครั้งก็จะแปลว่าเคยได้ด้วย จีโยก็คือแปลว่าใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ทูอันชีนึน 이 작업복 처음 입어보지요 ก็คือเป็นการถามว่าคุณทูอันเนี่ยเคยอะไรคะ เคยใส่ชุดทำงานชุดนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหม ก็คือแบบได้ลองใส่ชุดทำงานชุดนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เนี่ยทูอันก็เลยบอกไปว่าอานิโย ไม่นะ ชอนนี่เหมือนกันนะคะ เป็นก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอิบตาเหมือนกันนะ อิบนะคะ ตัดดาทิ้งนะคะ มีตัวสะกดเนาะ ก็เลยใส่คำว่าอึนเข้ามาให้นะคะ 입은 적이 있어요. 전에 입은 적이 있어요 นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เคยใส่แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แปลว่าเคยเนาะ แบบนี้ แต่เนี่ยเคยกระทำมาก่อนก็คือเป็นเคยใส่ชุดนี้มาก่อนแล้ว หรือว่าเคยใช้เครื่องกลืนเครื่องนี้มาก่อนแล้วประมาณนี้ค่ะ แต่เนี่ยวิธีการสังเกตนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยให้สังเกตที่คำว่า적이 있ตัวนี้นะ 적이 있ตัวนี้นะคะ หรือว่า 적이 없다ได้เลยตัวนี้นะ 적이 있หรือว่า 적이 없ค่ะ ถ้า 적이แล้วก็มีคำว่า 있แปลว่าเคย ถ้ามีคำว่า 적이แล้วก็없แปลว่าไม่เคยค่ะ แต่เนี้ยนี่ก็คือจะเป็นหลักการใช้ของไวยากรณ์ 적이 있다กับ 없다นะคะ ก็คือเคยกับไม่เคยค่ะ ใช้กับคำกริยาเท่านั้นนะคะ โอเค ดังนั้นเนี่ยหวังว่าไวยากรณ์ตัวนี้ก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แต่เนี่ยอย่าลืมไปฝึกใช้ด้วยนะคะ เจอคำศัพท์เราก็สามารถที่จะฝึกผัน ฝึกสร้างประโยคได้เลยนะคะ